ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Killer Park นะครับผมชัดอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเอฟเวอร์ตันนะครับ ท็อฟฟี่ปีศาจนะครับผม ในฤดูกาล 2020 เนี่ย เราก็จะมาพูดถึง อันเชลอตติ แผนการเล่น แล้วก็ตัวผู้เล่นของเอฟเวอร์ตันนะครับ ว่าใครเนี่ย จะเป็นยังไง แล้วก็เทคนิคในการเล่นเป็นยังไงนะครับ เอาไปที่ผู้เล่นก่อนแล้วกันนะครับ ผู้เล่นของเอเวอร์ตันเนี่ยครับก็จะมีทั้งหมด ก็เป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับเล่นเป็นผู้รักษาประตูนะครับกองหลังแบ็กซ้ายก็เป็นลูกาดีนนะครับ แล้วก็แบ็กขวาเป็นโคแมนนะครับ ส่วนเซนเตอร์นี่ก็จะเป็น ไมเคิลคีนกับ บีน่ากองหลังเซนเตอร์คู่นี้นะครับแล้วก็ ส่วนกองกลางเนี่ยก็จะได้อารันมานะครับใครๆก็เคยเห็นอยู่แล้วนะครับสำหรับอารัน นะครับในการเล่นนะครับแล้วก็มี อันเดโกเมสแล้วก็ดูกูเล่นะครับเล่นแผงตรงกลาง3นะครับแล้วก็มี ที่คือฮาเมสโรดริเกซนะครับที่ได้มาอยู่กับ อันเชลอตติอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับฮาเมสโรดริเกซแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ ด้านซ้ายก็เป็นริชาร์ดสันนะครับ ส่วนหน้าเป้าก็เป็นคาเวิร์ดเลวินนะครับก็คือแผนในการเล่นเนี่ยบางที line up ขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็น 4-3-3 นะ 4-3-3 เนี่ยไว้ใช้สำหรับเกมรับเลยนะครับสำหรับเอเวอร์ตันนะเอเวอร์ตันใช้แผนนี้ก็คืออัดกลางไปเลย ใช้อารันคู่กับ ดูเล่แล้วก็ อันเดโกเมสนะครับก็โกเมสเนี่ยเวลาเล่นเนี่ยก็จะถนัดก็จะมาด้านซ้ายนิดนึงนะ แล้วก็ดูเล่จะไปด้านขวานะครับก็ประมาณ นี้เนาะก็การเล่นเกมรับเนี่ยเขาก็จะเล่นประมาณแบบ คือให้ ฮาเมสอะลงมาต่ำเลยแล้วก็แพ็คต่ำเลยนะครับสำหรับแผนของอันเชลอตตินะครับผม ก็จะมานี้โดยอันเชลอตติเขาจะใช้แผน 4-3-3 หรือ 4-5-1 เนี่ยแหละประมาณนี้นะครับคือมีริมเส้นอะแต่ฮาเมสเนี่ยไม่ใช่เป็นริมเส้นแบบ เลี้ยงมาริมเส้นแล้วก็จ่ายนะครับเปิดหรืออะไรเงี้ยคือฮาเมสจะเป็น ตัวโฮบอลแล้วขยับเข้ามาในหน่อยนะครับผมในการเล่นเกมรุกเนี่ยคือจะดันแผงไปเลยที่ผมเห็นนะคือดันไปเลยแล้วฮาเมสเนี่ยก็คืออยู่ทางขวาเนี่ยแหละถ้า ไม่ได้บุกแบบครองบอลเยอะเนี่ยเขาจะสลับแกนไปทางด้านลูกาดีนเยอะหรือไม่ก็ริชาริสันไป เยอะนะครับเพราะว่าเหมือนจะเปลี่ยนแกนเป็นตัวเปลี่ยนแกนพอได้มาปุ๊บก็จะคอย control บอลนะครับสำหรับ ฮาเมสโรดริเกซนะครับก็จะคอย control บอลอาจจะเล่นสั้น วางยาวเปลี่ยนแกนแล้วก็แทงทะลุแปลงหน้านะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแต่ไม่ค่อยได้แทงออกขวานะนอกจากว่ารุกในลักษณะแบบ แบบครองบอลน่ะพอรู้ลักษณะครองบอลฮาเมสเนี่ยจะหุบเข้ามาเล่นตรงกลางแล้วนะครับแล้วจะให้โคลแมนน่ะ คอยประคองทางด้านขวาไว้นะครับแล้วก็ลูกาดีนเติมขึ้นมานะครับผมก็จะใช้อารันเนี่ยยืนอยู่กองหลังก่อนถึงกองหลังนะครับคอยตัดเกมแล้วคอยเชื่อมเกมถ้าดันขึ้นไปเนี่ยเขาจะคอยเคาะบอลคอย control hold บอลด้วยสำหรับอารันสามารถจะเล่นเกมรุก เร็วหรือช้าเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับอารันด้วยนะครับ ส่วนดูกูเล่เนี่ยก็เป็นนักเตะที่มีพื้นฐานดีอยู่แล้วนะครับในการ เลี้ยงบอลหรือแต่ตอนนี้ผมดูแล้วดูกูเล่กับตอนที่มาอยู่เอเวอร์ตันเนี่ยผมว่ายังไม่ค่อยที่จะ ดีเท่าไหร่นะครับสำหรับผมนะยังไม่ใช่ ดูกูเล่ที่เคยเล่นกับวัตฟอร์ดนะที่ผมเคยเห็นนะครับ น่าจะมาแทนเป็นซิกุซันน่าก็จะดีเหมือนกันนะครับสำหรับ แทนดูกูเล่นะครับ ซิกุซันเนี่ยก็เล่นดีนะแต่ฤดูกาลนี้ไม่ค่อยได้ลงเพราะว่ามีฮาเมสลงมานะครับก็ทำให้ซิกุซันอาจจะต้องลดบทบาทไปแทนดูกูเล่นะครับหรือแทนเดโกเมสไปแทนนะครับผม แล้วก็ ส่วน กอง หน้าทางด้านซ้ายเนี่ยริมเส้นเนี่ยก็จะมีเบอร์นาร์ดอีกคนหนึ่งนะครับที่เล่นดีนะเบอร์นาร์ดทางด้านซ้ายของเอเวอร์ตันเนี่ยก็สามารถลงมาเล่นทางด้านซ้ายด้านขวาได้นะครับสำหรับเบอร์นาร์ดเพราะว่าเขาเป็นนักเตะที่มีการเลี้ยงค่อนข้างที่จะดีนะครับอาจจะลงมาเปลี่ยนเกมหรือจะลงมาช่วงหลังเกมก็อาจจะมีพิษสูงเยอะนะครับ ก็ส่วนฮาเมสเนี่ยก็สไตล์ของเขาคือเล่นหน้าต่ำอยู่แล้วแต่ทีเนี้ยโดยแผนอันเชลอตติเนี่ยคือเขาจะให้เล่นริมเส้นก่อนนะครับในช่วยเกมรับทางด้านขวาก่อนนะครับพอตัดเกมมาได้ก็จะให้ขึ้นที่ฮาเมสหรือดูเล่นะครับผมหรืออารันเนี่ยคอยตัดเกมแล้วก็จะป้อนให้โกเมสหรือไม่ให้ก็ดูกูเล่หรือไม่ก็ให้ฮาเมสนะครับฮาเมสเนี่ยถ้าได้บอลด้านซ้ายเนี่ยคือเขาจะมีหน้าที่อยู่ไม่กี่อย่างคือ พักคือ เขาเรียกอะไรแตะบอลส่งให้ กับแทงบอลไปข้างหน้าวางบอลไปทางด้านซ้ายหรือวางบอลไปข้างหน้านะครับสำหรับฮาเมสแล้วยิ่งเล่นเกมรุกอ่ะอย่างที่ผมบอกอ่ะเขาจะคุบเข้ามา เล่นตรงกลางนะครับ เป็นหน้าต่ำแล้วให้ริชาริสันอ่ะแทงเข้าไปในเป็นแผน 4-4-2 อ่ะสำหรับ เอเวอร์ตันนะในการบุกนะในการเล่นเกมรุกเนี่ยเขาจะใช้แผน 4-1-2-1-2 อ่ะเป็นฮาเมสหุบเข้าไปนะครับในการเคาะบอลเพื่อเจาะเข้าทำประตูนะครับสำหรับ ของเอเวอร์ตันนะครับสำหรับแผนอันเชลอตติก็จะอยู่ประมาณนี้แหละนะครับผมส่วนเรื่องเกมรับเนี่ย ก็อาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับพิกฟอร์ดที่ยัง ก็ถามว่าเซฟไหมก็เซฟแต่ถามว่าถ้าจะให้เล่นจริงๆเนี่ย ก็จะมีข้อผิดพลาดอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับพิกฟอร์ดการตัดสินใจบางอย่างเนี่ยอาจจะผิดพลาดเป็นนิดนึงนะครับผม ก็ ประมาณนี้นะสำหรับพิกฟอร์ดก็ส่วนนะกองหน้าก็เป็น คาย เลวิน นะครับ เลวินเนี่ย คายเวิร์ดเลวินนะครับ ก็ถามว่าเล่นดีไหมก็เล่นดีนะครับคือผมเป็นกองหน้าที่ผมชอบมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วนะตั้งแต่อันเชลอตติใช้คาเวิร์ดเลวินเนี่ย มาเล่นเป็นกองหน้านะครับ ก็ คือเขาเป็นนักเตะที่ค่อนข้างที่จะเข้าฮอตได้ดีนะครับ แล้วก็มีการทุ่มเทพอสมควรแล้วเล่นกับริชาริสันเนี่ยคือเล่นกับริชาริสันเนี่ยก็เล่นพอได้อยู่ประมาณหนึ่งเพราะว่าช่วงนี้ริชาริสันเนี่ยต้องการที่ยิงประตูเยอะนะคือมุ่งมั่นในการยิงประตูเยอะเกินไปหน่อยทำให้ ไม่ค่อยเล่นเป็นทีมเท่าไหร่สำหรับริชาริสันคือเขาต้องการยิงประตูเปิดร่องเพราะว่า คาเวิร์ดเลวินเนี่ยเขายิงไปแล้ว4ประตูนะครับมันก็เป็นความกดดันของเขานะครับเพราะการที่แล้วเขาก็น่าจะเป็นดาวซัลโวของทีมด้วยซ้ำสำหรับ ริชาร์ลิสันเลยโรเบิร์ตเลวินเนี่ยเขาจะมีเป็นสไตล์กองหน้าที่เป็นเข้าฮอตได้ดี นะครับแล้วก็เป็นการพักบอลที่ดีนะครับก็คือ striker ตัวดีๆนี่เองนะครับก็คือถามว่าเอเวอร์ตันเนี่ยไม่สามารถเจาะในเกม Open Play ได้ก็อาจจะ ใช้เจาะในการ เล่นแบบ ลูกนิ่ง set piece อะไรเงี้ยอย่างเช่นเตะมุมแล้วก็ในลูกการได้ set piece แล้วเปิดเข้าไปให้ กองหลังกองหน้าเนี่ยวิ่งเข้าไป ทำประตูนะครับก็จะประมาณเนี้ยคือแผนเชลซีเนี่ยคือตอนเนี้ยปีเนี้ยค่อนข้างที่จะโอเคนะในตอนนี้นะที่2นัดที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะโอเคแต่ถ้าเจอทีมใหญ่ๆเนี่ยผมยังไม่แน่ใจว่าจะผ่านไปได้ไหมนะครับเพราะว่าด้วยความที่ ลิเวอร์พูลปีนี้โอ้โหสุดยอดอยู่แล้วนะครับ ก็ยากนะถ้าเจอลิเวอร์พูลเจอแมนซิตี้เนี่ยยากเชลซีก็ยากนะถ้าเจอกัน นะครับถ้าเอเวอร์ตันเจอก็ยากนะครับแต่ถ้าเจอสูสีสูสีก็จะเป็นสเปอร์อาร์เซนอลแล้วก็เลสเตอร์แล้วก็แมนยูนะครับที่จะพอ สูสีได้นะครับแต่ถ้าทีมแบบ แมนซิตี้ลิเวอร์พูลหรือเชลซีเนี่ยค่อนข้างที่จะ เจอแล้วค่อนข้างที่จะยากอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับ เอเวอร์ตันของยุคของอันเชลอตตินะครับก็พูดถึงปีนี้ก็โหดพอสมควรก็ได้ฮาเมสมาคาชบอลนี่คนละเรื่องเลยนะครับผม คาชบอลนี่คือรู้เลยว่า ไม่ต้อง ออกกำลังไม่ต้องใช้กำลังมากสำหรับฮาเมสไม่ต้องมา เล่นเป็นตัวเลี้ยงทะลุทะลวงนะครับก็เล่นตามจังหวะบอลแล้วก็คอยจ่ายบอลให้เพื่อนนะครับเพราะว่ามีริชาร์ลิสันกับคาเวิร์ดเลวินนี่เป็นตัว ทำประตูอยู่แล้วนะครับ ก็อย่างนั้นที่ผ่านมาก็ยิงได้นะสำหรับฮาเมสก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยสำหรับฮาเมสโรดริเกซในครั้งนี้คือตั้งแต่อยู่กับอันเชลอตติมาเนี่ยฮาเมสเนี่ยทำให้ฮาเมสเนี่ยกลับมามีชื่อเสียงอีกครั้งนะครับเพราะว่าตั้งแต่ไปอยู่กับเรอัลมาดริดเนี่ยฮาเมสในช่วงที่อันเชลอตติคุมก็เล่นดีพอหมดอันเชลอตติไปก็โดน drop แล้วก็ย้ายอยู่บาเยิร์นก็มีอันเชลอตติคุม ก็ฮาเมสก็เล่นดีนะครับ ในฤดูกาลนั้นนะพออีกฤดูกาลหนึ่งเนี่ยเหมือนจะไม่มีอันเชลอตติละฮาเมสก็ได้ยืมมาแต่ก็ไม่ได้ลงเล่นเหมือนปกตินะครับ แล้วก็มาอยู่กับ เอเวอร์ตันนี่ ซื้อเลยครับอันเชลอตติซื้อขาดมาเลย ไม่ต้องยืมแล้วจากบาเยิร์น <coughs> นะตอนที่อยู่บาเยิร์นยืมมานะครับผม ก็มาก็ถือตอบโจทย์อันเชลอตติแล้วอันเชลอตติดึงศักยภาพของฮาเมสโรดริเกซได้ดีมากเลยนะครับผม ส่วนในเรื่องของ จุดอ่อนของอันเชลอตติเนี่ยผมมองดูแล้วว่ายังเป็นบอลสมัยเก่าที่ยังมีความรัดกุมอยู่ นะแต่จะเจอบอลสมัยใหม่อย่างแผน เจอร์เก้นคล็อปแผนเป๊ป ก็อาจจะ เหนื่อยหน่อยนะครับถ้าเล่นเกมรับไม่ดีนะ เกมรับถ้าเล่นไม่ดีนะ ก็ชนะทีมระดับแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลได้ยากนะ รับดีก็ต้องแกะบอลได้ด้วยนะครับเพราะว่า pressing ของทั้งแมนซิตี้ทั้งลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นการ pressing ที่ บีบตั้งแต่ แดนคู่ต่อสู้เลยกองหลังไปเลยนะครับ ก็คือต้องวางอย่างเดียวนะครับสำหรับ เอเวอร์ตัน นะครับแต่ไม่เป็นไรมีคาเวิร์ดเลวินก็เป็นตัวพักบอล คอย เขาเรียกอะไรค้ำหน้าได้นะครับก็คือเป็นการที่ถ้าบอลถึงกองหน้าเนี่ยค้ำไปก่อน เดี๋ยวริมเส้นหรืออะไรเนี่ยเดี๋ยวเขาจะตามมาเองนะครับสำหรับเอเวอร์ตันในแผนนี้นะผมก็ชอบนะสำหรับเอเวอร์ตันในยุคนี้ผมเชียร์มาตั้งแต่ได้ดูกูเล่มาแล้วดูกูเล่ผมชอบยิ่งชอบยิ่งชอบเลยดูกูเล่นะครับก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับเอเวอร์ตันนะครับก็กลายเป็นท็อปลูกอมปีศาจเนาะใครที่เคยกินก็จะได้รู้นะครับว่า ลิ้นจะเป็นเปลี่ยนสีขนาดไหนนะครับสำหรับ เอเวอร์ตันนะครับในปีนี้ก็ผมคาดเดานะครับว่าปีนี้ก็อาจจะไปยูโรปาลีกเนี่ย น่าจะมีอยู่แล้วนะครับสำหรับเอเวอร์ตันนะครับ แล้วก็ในส่วนของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจะไปแย่งพื้นที่2ใน3เนี่ย2ใน4เนี่ยค่อนข้างที่จะยากในระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าผู้เล่น top form หรือว่าทุกอย่างลงตัวโดยไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บ ผมว่าเชลซีน่าจะทำทีมได้ดีในระดับ ที่จะไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้นะครับแต่ก็โอกาสน้อยนะครับแต่ถ้าลุ้นแชมป์เนี่ยยากเหมือนกันนะครับสำหรับเอเวอร์ตันในปีนี้ นะครับกลัว จะไปสะดุดตอน ปลายปีที่มี Boxing Day หรืออะไรเงี้ยครับที่ทำให้การ rotation ของนักเตะสำรองเนี่ยอาจจะเล่นไม่ค่อยได้เท่ากับตัวหลักเท่าไหร่นะครับถ้าฮาเมสไม่เจ็บซะก่อนก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะลุ้นไปเล่นบอลถ้วยในปีหน้านะครับสำหรับเอเวอร์ตัน ไม่จะเป็นยูโรปาลีกหรือไม่ก็เป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแน่นอนครับผม ถ้าสรุปแล้วก็จะประมาณนี้ถ้าใครชอบใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับก็จะทำคอนเทนต์ตามความคิดของผมนะครับอาจจะถูกใจใครไม่ถูกใจใครก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ยังไงก็อย่าลืม ติดตามคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย